สวัสดีค่ะวันที่กับไม้ครั้งนะคะกับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิงวันนี้เรามีข้อมูลดีๆวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆอาหาข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะให้เข้ากับเทศกาลเริ่มหน้าฝนแล้วกับแคปชั่นชื่อตอนแคปชั่นวันฝนตกเลนนี่ทีรัก เมื่อพูดถึงหน้าฝนนะคะบางคนก็อาจจะนึกถึงสายฝนเย็นชำ่ำโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าช่วยให้บรรยากาศรอบตัวเย็นขึ้นรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวัีเด็เดตตอนต่อไปนะคะโดนฝนอาจจะเป็นไข้แต่ถ้าโดนใจคงต้องเป็นเธอ ฝนตกเราก็ชอบเม่อหน้าเธอเราก็ชอบมองฝนก็เทใจก็เซมันเลยว้าเวนะเออเจอฝนเธอจะหนาวแต่ถ้าเธอเจอเราเธอจะรักฝนตกมันจะหนาวหน่อยๆคิดถึงเธอบ่อยๆไม่ได้จะอ่อยแต่จะอ้อนฝนตกฟ้าร้องไม่น่ากลัวเท่าน้องไม่คิดถึงกัน ฝนตกแบบนี้ทำไงดีอยากได้คนใจดีมากลางล่มให้ฝนตกไม่มีร่มให้เธอกางแต่มีแต่อกอุ่นๆให้เธอกอดเบื่อแล้วอะหน้าฝนตอนนี้สนแต่หน้าเธอช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆเลยคิดจะอ่อยเธอทั้งวัน ท้องฟ้ามีฝนแล้วเมื่อไหล่คนอ่ะจะมีใจเกียดหน้าฝนแต่ชอบหน้าคุณได้ปะเวลาฝนตกให้รีบหาที่พักแต่ถ้าอยากได้ที่รักให้รีบมาหาเราเปียกฝนจะเป็นไข้แต่เปียกปอนไปทั้งใจก็เป็นเพราะเธอ จบไปแล้วนะคะแกบแคปชั่นหน้าฝนแคปชั่นวันฝนตกเลนนี่ที่รักที่เรานำมาฝากกันเพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆแคปชั่นโดนๆได้ก่อนใครหรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหนสามารถทักมาหาเราที่ไลน์แอดคำฮิตสุดซ่าไว้โจนะคะหรือจะสแกน QR Code ตามนี้เลยคะ่ะรับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพืเ่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกันขอบคุณค่ะ